นี่เป็นพระพุทธรูปที่วัดไทยสารนาถเมืองพาราณสี ที่มีพุทธลักษณะที่สวยงามปางประทานพร ใช้หินจากเมืองมัทุราซึ่งห่างจากพาราณสีไป 60 กิโล เป็นพุทธรูปที่สวยงามในการต่อ จิ๊กซอว์ใช้หินเป็นหลายพัน ก้อนนะครับนายช่างอินเดียก็ทำได้ พิจิตรพิสดารแล้วก็มีความลวดลายที่สวยงาม นั่นก็ถือว่า เป็นการสร้าง พุทธลักษณะหรือว่า พุทธรูปที่สวยงามที่ วัดไทยสารนาถเมืองพาราณสีให้เราได้ ไปกราบไปไหว้ไปบูชาสักการะ ซึ่งมีพุทธศิลป์ที่ มีความสง่างามแล้วก็ สวยงามดังที่เราเห็น